สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีเกร็ดความรู้ดีๆครับผมมาฝากแฟนๆทางช่องอีกแล้วครับผม วันนี้ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะครับผม ซึ่งวันนี้มีทางแฟนช่องขอมาว่า อยากรู้วิธีการวัดขนาดที่ดิน เวลาไปไถนาไปเกี่ยวข้าว จะดูเนื้อที่ได้อย่างไรเนาะว่าเนื้อที่แปลงนี้เท่าไหร่ วิธีการนะครับผมก็ยังอยู่ที่ เว็บไซต์นี้เหมือนเดิมครับผม พิมพ์เปิด Google เข้ามาครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าตรวจโฉนดครับผม แล้วลงมาที่ระบบค้นหารูปแปลงที่ดินครับ เหมือนเดิมเลยครับ ถ้ากรณีรู้จังหวัดรู้อำเภอแล้วก็รู้เลขที่โฉนดแล้วก็ใส่ กรอกไปได้เลยครับ กรณีไม่รู้เนาะก็ให้ใส่สถานที่สำคัญไป ทีนี้ กรณีที่ อาจจะใส่ที่สถานที่สำคัญแล้วไม่ขึ้น ทีนี้ก็มีวิธีการหาวิธีหนึ่งครับ คือเราสามารถดูประเทศไทยครับ แล้วก็กด ซูมเข้าไปครับ โดยเลื่อนสกอร์บนเมาส์นะครับผม ซูมเข้าไปครับ แล้วก็หาอำเภอ แล้วก็หาตำบลที่เราต้องการนะครับสมมตินี้ครับ ผมต้องการอำเภอคำแก้วตำบลกุจาน อันนี้ครับ เจอแล้วบ้านกุจาน พอเจอเสร็จทีนี้เราพยายามหาว่าที่ดินแปลงที่เราไปทำการไถนาเกี่ยวข้าวเนี่ยอยู่บริเวณไหนเนาะ ทีนี้ถ้ามันยังไม่ขึ้นเป็นสีแดงนะครับผมเป็นมีเส้นแบ่งเขตให้เรา double click ตรงที่ว่างๆตรงไหนก็ได้นะครับผมแล้วมันจะขึ้นเส้นแบ่งเขตมาให้เราครับ แบบนี้ครับ นี่ครับผม เส้นแบ่งเขตก็จะขึ้นมาแล้ว ทีนี้ เราอยากรู้พื้นที่เนาะ นี่จะยกตัวอย่างให้ ทุกคนได้ดูนะครับสมมติผมไปไถนาหรือไปเกี่ยวข้าวแปลงนี้ ทีนี้ผมไม่รู้เลยว่าที่แปลงเนี้ยมันกี่ไร่ แต่ดูด้วยสายตาแล้วล่ะอาจจะ 8-9 ไร่ แต่เจ้าของนาอาจจะบอกว่ามีแค่7ไร่นะปกติเนี่ย คนอื่นมาไถก็7ไร่คนอื่นมาเกี่ยวก็7ไร่ ทีนี้เมื่อ ความเห็นไม่ตรงกันทีนี้จำเป็นต้องพิสูจน์เนาะ ทีนี้วิธีการดูก็คือครับอย่างนี้ครับ กรณีถ้าเราไถนาหรือเกี่ยวข้าวเต็มแปลงเนาะเราก็สามารถ double click เลยครับ double click ซ้ายที่แปลงนี้ได้เลยครับ แบบนี้ครับ แน่นอนครับนี่ครับเห็นไหมครับ8ไร่15ตารางวา ทีนี้ก็สามารถคุยกับเจ้าของนาได้แล้วครับว่าเนื้อที่18ไร่ ส่วนเศษนิดหน่อยอาจจะปัดลงให้แล้วแต่ครับผม ทีนี้ถ้าเป็นกรณีบอกว่าผมไม่ได้ไถหมดล่ะผมไม่ได้เกี่ยวข้าวหมดล่ะ แล้วจะวัดยังไง แน่นอนครับ เราไปที่แปลงเดิมครับผม ทีนี้เราหาก่อนว่าเราเริ่มไถจากบริเวณไหนถึงบริเวณไหน ในกรณีแปลงนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเราไถจากมุมนี้ จนมาถึงบริเวณต้นไม้นี้ แน่นอนครับว่าพื้นที่จริงเนี่ยเรามีจุดสังเกตอยู่แล้ว ว่าเราถึงต้นไม้ตรงนี้นะถึงเส้นขอบตรงนี้นะอะไรเงี้ยเราก็สามารถจำมาได้ทีนี้วิธีการวัดนะครับผมเหมือนเดิมครับมาที่ด้านซ้ายมุมล่างครับผมดูที่เครื่องมือรูปดินสอครับผมคลิกซ้ายหนึ่งทีครับ แล้วก็มารูปตรงนี้ครับหกเหลี่ยมตรงนี้คลิกซ้ายหนึ่งที พอคลิกซ้ายเสร็จแล้วครับทีนี้เรามาเริ่มจากมุมบนนะครับจุดตรงนี้ครับคลิกซ้ายหนึ่งทีครับตรงมุมครับ พยายามลากให้ตรงเส้นมากที่สุดนะครับผมจะมีความแม่นยำสูงมากครับผม กรณีมาถึงตรงแยกนะครับผมให้คลิกซ้ายนะครับผมนี่ตรงมุมโค้งครับให้คลิกทุกครั้งนะครับ คลิกซ้ายครับตามเส้นมาเลยครับคลิกซ้าย คลิกซ้ายมาตามเส้นเลยครับคลิกซ้ายมา ตามเส้นเลยครับ ทีนี้ครับคลิกซ้ายเสร็จลากข้ามมาเลยครับ มุมถึงมุมตรงนี้นะเมื่อกี้เนาะต้นไม้มุมตรงนี้ปุ๊บ ตรงไหนมีมุมเราก็ไปคลิกนะครับตรงนี้คลิกซ้ายครับ แล้วก็ลากซ้ายมาครับตรงนี้มีมุมนิดนึงเนาะแล้วก็ถือว่ามุมสุดท้ายแล้วทีนี้เราก็ double click ได้เลยครับ เนี่ยครับดูด้านบนครับผม เนื้อที่2ไร่ กับ 16.50 ตารางวาทีนี้เราก็นำเนื้อที่นี้ไปลบออกจาก8ไร่ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่เรา ได้ไถนาได้เกี่ยวข้าวจริง เราก็สามารถเอาข้อมูลนี้ไปคุยกับเจ้าของไร่เจ้าของนาได้ แน่นอนครับพอคุยกันจริงๆอาจจะมีลดหย่อนให้กันบ้างเนาะ เพื่อโอกาสหน้าเขาจะได้ใช้บริการเราอีกเนาะ โอเค ทีนี้ ถ้าเป็นกรณีแบบว่าไม่ไถทั้งแปลงแต่อาจจะหักที่เป็น สระน้ำออกจะทำยังไงเนาะทีนี้เดี๋ยวจะหาแปลงที่เป็นสระน้ำให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เอาแปลงนี้ละกัน กรณีมีสระน้ำเนาะเมื่อกี้กดลบไปก่อนโอเค ทีนี้เราดูเนื้อที่ทั้งแปลงก่อนนะครับว่าเท่าไหร่ โอเค5ไร่2งาน24ตารางวา จำเนื้อที่แปลงไว้นะครับ ทีนี้ปิดนี้ออกครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือเดิมเลยครับ นี่ครับซูมนิดนึงครับ จะได้ชัดๆจะได้แม่นยำสูง ซ้ายมือล่างครับผม ตัวเดิมครับหกเหลี่ยมครับ แล้วก็มาบริเวณสระเลยครับผมตัวนี้เราก็จะเผื่อนิดนึงเนาะ นะครับเพราะตรงนี้จะมีเนินดินข้างสระน้ำด้วยนะครับทีนี้ เราก็เผื่อนิดนึงโอเค แล้วก็คลิกครับผมคลิกแล้วก็ลากมาให้เป็นสีเหลืองครับ โอเคตอนนี้ครับ double click ได้เลยครับ โอเคเราก็ประเมินคร่าวๆได้แล้วว่าบริเวณสระเนี้ย ประมาณ2งาน กับ 7.76 ตารางวาทีนี้เราก็นำตัวนี้ไปลบออกจาก5ไร่เมื่อกี้ก็จะเป็นพื้นที่จริงที่เราทำการไถหรือทำการเกี่ยวข้าวเนาะเราก็สามารถคุยกับเจ้าของนาได้ อันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับแฟนๆทางช่องนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมแต่จริงๆตัวนี้มันสามารถทำในสมาร์ทโฟนได้นะครับผม และมันยังมีจะเข้าผ่านเว็บก็ได้หรือจะผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เพราะตอนนี้มีแอปพลิเคชันของสมาร์ทโฟนมาแล้วเนาะแต่เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีมาสอนการใช้สมาร์ทโฟนเนาะเพราะทุกวันนี้สมาร์ทโฟนมีกันทุกคนเนาะ ส่วนคอมพิวเตอร์หรือว่า โน้ตบุ๊กเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงบางคนอาจจะเข้าไม่ถึงเนาะอาจจะ ไม่ถนัดในการใช้ อาจจะถนัดสมาร์ทโฟนมากกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาว่ากันเนาะเบื้องต้นเอาไปประมาณนี้ก่อนเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับ